วันนี้กุ้งผัดผักง่ายๆค่ะ ทุกคนไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี้เราจะทำกุ้งผัดผักนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งนี่ก็เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะเอามาไว้ข้างนอกแล้วละลายนะคะ แล้วนี่ก็ผักปุ้ยก็มีผักฉ่อยนะคะ กับผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวค่ะ ทุกคนไปทำกันเลยนะคะ มาทำกันเลยนะคะ ปุ้ยก็จะใส่ผักลงไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน กระทะยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใส่ผักลงไป แล้วก็น้ำมันหอย เติมลงไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เราก็จะผัดผักไปแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกนิดนึง เราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน ผักก็สุกแล้วนะคะ ปุ้ยก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะใส่กุ้งก่อนหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่ นี่ค่ะ แล้วปุ้ยก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาได้สักพักแล้วก็เปิดออกนะคะ แล้วก็นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ กุ้งก็จะสีอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ ไม่แดงจนเกินไปนะคะ ไม่แดงมากนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็เป็นอันว่ากุ้งผัดผักก็ง่ายๆเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็กินแบบจืดๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่มีพริกไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่ากินเผ็ดมากก็แสบท้องค่ะทุกคน นี่ค่ะ กุ้งผัดผักก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็เป็นกุ้งผัดผักนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เมนูง่ายๆ แต่อร่อยมาฝากค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน